ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ມາຕາມຄຳຂໍ ເຫັນຊ່ວງນີ້ມີຫຼາຍເພຈທີ່ມີບັນຫາກ່ຽວກັບເພຈຖືກອັບເດດເປັນເວີຊັນໃໝ່ເນາະ ບາງຄົນກໍຍັງແບບບໍ່ຊິນ ແລະກໍບໍ່ບໍ່ຄັກປານໃດ ຢາກກັບມາໃຊ້ເວີຊັນເກົ່າ ເຮົາຊິມີວິທີການແກ້ໄຂແບບໃດ ຄລິບນີ້ມີຄຳຕອບ ແຕ່ກ່ອນທີ່ຈະໄປເບິ່ງວິທີ ຝາກເພື່ອນໆກົດໄລ ແລະກໍກົດແຊຄລິບນີ້ໄວ້ເນາະ ເພື່ອແບ່ງປັນຂໍ້ມູນດີໆໃຫ້ກັບໝູ່ເພື່ອນຂອງທ່ານໃນ Facebook ເພຈເວີຊັນໃໝ່ມັນຈະເປັນຮູບຮ່າງໜ້າຕາແບບດຽວກັບໂປຣໄຟລ໌ຂອງເຮົາເນາະ ມັນຈະເປັນແບບນີ້ ອັນນີ້ຄືເປັນເພຈອ່າເວີຊັນໃໝ່ ມັນຈະແບບດຽວກັບໂປຣໄຟລ໌ Facebook ຂອງເຮົາ ບາງຄົນຍັງບໍ່ຄ່ອງເນາະ ໃນສ່ວນຂອງຕົວນີ້ສາມາດໄປປ່ຽນໄດ້ ວິທີແກ້ເນາະ ເຮົາບໍ່ສາມາດທີ່ຈະມາແກ້ຢູ່ໃນໃນນີ້ໄດ້ເນາະ ເຮົາຈະຕ້ອງໄດ້ໄປແກ້ຢູ່ຫຼັງບ້ານ ສຳລັບຜູ້ໃດທີ່ມີຄອມເນາະກໍຈະງ່າຍ ແຕ່ມື້ນີ້ເນາະກ້ອງຊິມາບອກວິທີແກ້ໃນໂທລະສັບສາມາດແກ້ໄດ້ ກ່ອນອື່ນໝົດໃຫ້ທຸກຄົນມີແອັບຕົວນີ້ເນາະ Google Chrome ອ່າໃຫ້ທຸກຄົນຄລິກເຂົ້າໄປເລີຍ Google Chrome ແລະຫຼັງຈາກນັ້ນເນາະໃຫ້ທຸກຄົນພິມຄຳວ່າ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม แล้วไป สำหรับผู้ใดที่บ่ทันล็อกอินให้ล็อกอินก่อน และถ้าล็อกแล้วเนาะมันจะเป็นรูปหน้าต่างแบบนี้เนาะมันบ่ทันเป็นเดสก์ท็อปเทื่อเนาะให้เฮามาคลิกที่สามจ้ำเนาะเบื้องขวามือถึงสุดนี้อ่าคลิกและให้ทุกคนคลิกไปที่คำว่าเว็บไซต์เวอร์ชันหน้าเดสก์ท็อปคลิกไปเลยโอเค และถ้ามันยังบ่บ่ทันเป็นแบบนี้ให้ทุกคนมาคลิกอยู่เว็บนี้ขึ้นเนาะอ่ามาคลิกใส่ปึ๊บแล้วมาคลิกอยู่ดินสอเนาะคลิกเข้าไป และลบ M ออกเนาะใส่ www แทน โอเค แล้วมันจะเข้าแบบเดียวกับหน้าต่างแบบเดสก์ท็อปแบบคืออยู่ใน พี ซี เนาะหรืออยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราคลิกไปที่สามขีดนี้ หรือคลิกไปหาเพจของคลิกใส่ไปที่เพจเนาะทุกคนคลิกใส่ไปเลยอ่าแล้วเพจที่อ่าเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันใหม่เนาะจะสังเกตง่ายๆ มันจะเป็นแบบนี้เนาะให้ทุกคนคลิกเข้าไปอ่าโอเค และเพจเวอร์ชันใหม่มันจะเป็นแบบนี้เนาะทุกคน มันจะเป็นแบบเดียวกับหน้าโปรไฟล์ของ Facebook ของเรา วิธีการก็คือเมื่อทุกคนเข้ามาหน้านี้แล้วเนาะให้ทุกคนคลิกไปที่สามจ้ำนี้คลิกใส่ แล้วทุกคนจะเห็นคำว่าอ่าเปลี่ยนไปใช้เพจแบบคลาสสิกก็คือเปลี่ยนเป็นแบบเก่าเนาะให้ทุกคนคลิกเข้าไป โอเค แล้วคลิกคำว่าเข้าใจแล้วและดำเนินการต่อ โอเค แล้วให้ทุกคนคลิกคำว่าดำเนินการต่อดำเนินการต่อ เปลี่ยนกลับ โอเค ทีนี้เราก็สามารถได้เพจเวอร์ชันเก่าของเรากลับคืนมาแล้วเด้อทุกคนเด้อ